สนับสนุนโดยฟิล์มกันรอยโฟกัส ชัดแล้วใช่ โดนใจทุกหน้าจอ สมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต สนับสนุนโดย Tiger Shopping โทรเลย หนึ่งหนึ่งสี่สี่ เกมดาราชลล่าวันนี้ เรายังอยู่กับพีททองเจือ และต่ายชัชดาพร ที่โพเดียมของกล่องบอลโลก และปังประกาศิทธิ์กับนกอุศนีที่โพเดียมฟิล์มกันรอยโฟกัส และแขกรับเชิญของเราในวันนี้ อมิตาทาทายัง
นี่นี่เมาเรื่องคู่นี้หน่อยเขาเป็นเพื่อนกันนะคุณครับตอนนั้นดังมากเรื่องคืนบาปที่พรหมพิราม
นี่
เฮ้ย
เอาท่าที่แบบง่ายที่สุดในรวมๆแล้วกันนะมันก็จะมีท่าที่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไปแค่
เฮ้ย ผมรู้ท่านี้
ยังไง
ทำอีหลอยครับ
เร็วเด็กมาก
เออ
จะสนุกขนาดไหนไปชมกันเลย
วันนี้วันอังคารนะครับเราก็จะมีสตาร์โชว์นะฮะรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนสุดๆ
ใช่สตาร์โชว์เนี่ยนะคะเพื่อนสนิทดิฉันเอง
นี่นะฮะเล่นหนังมาด้วยกัน
เล่นหนังด้วยกันแล้วก็ไปกรี๊ดเขาด้วยไปเป็นแฟนคลับคือ
เออ
คือเราเป็นแฟนคลับเขาเรียกว่าอะไร
เป็นแฟนคลับเขาด้วยตอนแรกอ่าแล้วก็ได้มาร่วมงานกันก็เลยเป็นเพื่อนกันนะฮะอ่ะงั้นไปพบเขาเลยดีกว่านะครับอามิตาทาทายา
เป็นแฟนคลับเขา ใช่ ท่าทายา
น้องน้อง หนู หนูคะ หนูน่ะเหรอเป็นทาทาหนูทาทาหรือหนูทำงานอยู่ซอยนานาคะ พูดสิ
เนื้อทาทาค่ะ
ทาทา
เหรอเหรอเหรอ
ทาทาทาแล้ว
ตั้งแต่ที่เคยดูตั้งแต่ที่เคยดูคอนเสิร์ตทาทามาเขาไม่เคยมีชุดนี้ค่ะ
แล้วอันนี้ไม่น่าจะทำงานซอยนานานะ
เรายังไง
น่าจะอยู่พวกเออตามป่าชายเลน
บ้าแล้วใครจะไปขายให้กับเรือประมง
หนู หนูหนู เวลาหนูโดนปูนหนูสะดุ้งขึ้นมาไหมคะ
โอ้ยคนนะไม่ใช่หอยหลอด
โดนปูนเหรอปูนเหรอ
ปูนเนี่ย
โถที่เอา
อ๋อปูน
จับมาสะดุ้ง
ปูนหยอดแล้วก็ไอ้หอยโผล่ขึ้นมา
ไปหยอด ได้ยินว่าโดนปูจะตกใจ
ฮะ
ปูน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 
น่ากลัวมากเลยอ่ะเนาะ
แต่อันนี้เป็นทาทายุคยุคสองพันสิบสี่ค่ะ
ฮะ
เป็นทาทายุคสองพันสิบสี่
เนี่ยนะ
บรรทุกของได้รถทาทาแล้ว
อ๋ออันนี้ค่อยเหมือนหน่อย ค่อยได้หน่อยนี่เดี๋ยวเอาไปเก็บแล้วเอาของจริงมาสักทีได้ไหม
โอ้ฉันอยากคุยกับเขาฉันไม่อยากคุยกับเธอ
เอ่อไปพบกับตัวจริงเสียงจริงดีกว่านะครับอมิตาทาทา
ตัวจริงค่ะ
เชิญค่ะ
ยังนี่
ช่วง Star Show
<laughs>
It's been a long time since I had a pick up a microphone and get fatter, making everybody understand the chatter. But now I still sing on my vocal, make it low.
สวัสดีครับ
เธอ
ทาทาอย่าไปกลัวถ้า
นี่ไงเธอนี่คือร่างเธอนะอมิตานี่ร่างเยอะเธอร่างอีกเธออีกร่าง
ทาทาอย่ากลัวอันนี้เนี่ยมันติดมากับอวนเดี๋ยวเราไปปล่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาเก๋า
โอ้โห
นี่แบบนี่เขาไม่ได้หมายถึงปลาเก๋าหมายถึงปลาจีนค่ะ
ปาตีนไม่ติดอวน
แป๊บนึงนะ
เอาเอายังไงยังไง
นี่ทำลายภาคเนี่ย
อ๋อ
เป็นอย่างนี้ตั้งแต่มา
เออไม่ใช่อย่างนี้เลยคุณ
นี่พังพินาศมากนะ
เออ
เอาตั้งแต่ตอนจับแมลงแมลงตัวนั้นตัวนี้มีเยอะมากมายเอาแมงกุจิเอาแมงหัวขี้เอาแมง
ตัวนี้
เคลียร์
เอานี่เอาเพลงที่จบไปเมื่อกี้ดีกว่าเพลงดูมดูมนะครับ
เคลียร์ไหม เออ
คำว่าดูมนี่คือมันแปลว่าตุ้มตุ้มนี้เหรอ
เหมือนเอออย่างนั้นอ่ะพี่ประมาณนั้น
อ๋อบุ้มบุ้มมา
แล้วทำไม แล้วทำไมเพื่อนไม่ร้องตูมตูมเลยซาเลยซาเลยตูมตูม
จะบ้าเหรอ
อ๋อเป็นอินเตอร์ เพื่อน
ดูบอกเพื่อนบอก
เพื่อนเกลียด
อาใครที่ได้ดู
ตาเบาแล้ว
เอ็ม วี เพลงดูมดูมนี่คงจะเห็นว่าโอ้โหมันแบบสีสันแบบตะการตาอลังการเต้นมันมากนะฮะ
โด่งดังมากต้องเต้นสาวๆลูกเก้งลูกกวางเต้นได้หมดทุกสเต็ป
ครับ โอ้
สมัยที่ดูมดูมออกมา
แล้วดูอย่างนี้ยังยังนะ
นี่ไม่เรียกว่าคนนะแต่นี่ไม่ได้นับว่าเป็นมนุษย์
แล้วจริงๆอะ
ปกติเขาเอามันไปทาสีส้มแล้วก็ปิ้งขายนะ
อะไร
ปลาเรียวกิวปลาเรียวกิวปลาเรียวกิวคุยเรื่องน้องทาทาดีกว่ามีคนเป็นห่วงเรื่องสุขภาพตอนนี้สุขภาพเป็นไงบ้าง
อาการป่วยต่างๆไม่ใช่อัน
นู่น อันนี้ของตัวจริงนะ
ก็เป็นเป็นหวัดนิดหน่อยออกคอนเสิร์ตเยอะ
นี้นานานี่นานา
เธอมาอยู่นี่เลยเดี๋ยวเขาสับสนเออ
ยังจะสับสนอีกเหรอ
พี่ พี่ที่มันหนูจะสับสนไง
พี่อยากจะสับสน
ไม่ ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วเนี่ย
อยากให้ทาทาเนี่ยคุยเขาดีๆเขาเป็นแม่ซื้อที่นี่รู้จักแม่ซื้อไหมผีบ้านผีเรือนเธอผีบ้านผีเรือนอืม
อ๋อ โดยยังไม่ได้กราบไหว้เลยนะเนี่ย
เออนึกว่าซะหน่อยนะนะเป็นไงบ้างสุขภาพตอนนี้
ก็เป็นอย่างนี้ที่เห็นนะคะ
เป็น
อันนี้อย่าเรียกว่าสุขภาพเลย
อันนี้ไม่รอดละ
อันนี้เรียกว่าสังขารเลยอย่างนี้เรียกว่าสังขาร
เออ
ดีขึ้นละค่ะดีขึ้นค่ะแต่ช่วงนี้เสียงแหบ
ดีขึ้นแล้วเนาะ
เสียงแหบ ต้องสเตียรอยด์หน่อย
ร้องเยอะ
ร้องเพลงเยอะไงต้องคอนเสิร์ตที่ผ่านมา
ร้องเยอะมาก
คอนเสิร์ตแล้วหลังจากคอนเสิร์ตก็มี
นี่ไง
ไม่หยุดเลยค่ะแล้วก็เพิ่งกลับมาจากดำน้ำ
งานตลอดเลย นะครับ
อากาศเปลี่ยน ร้อนมากนะ
เดี๋ยวร้อนสิเธอ
อีกนิดนึงจะแก้ผ้าแล้วเนี่ย
โอ้โหเหรอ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 อย่าสิอย่าไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาสิเราอยากแก้ให้ฉันแก้ก่อน
เปล่าทาไม่ได้ขอทาจะแก้พี่กับ
เอาแล้วจะรอทำไมแล้วจะรออะไรนะครับจะรออะไรจะรออะไรจะรออะไรจะรอ
เอานะ
ไม่กำลังกำลังจะบอกว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะไม่ได้ไม่
อะไร
เออ
ได้พูดถึงทาทาพูดถึงนี่
นี่ นี่
อ๋อ
อันนี้อย่าเรียกว่าแก้ผ้านี่เรียกว่าลอกคราบ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
พี่ปังพี่ปังอยากอยากดูไหมคะ
อันนั้นผัวพี่ค่ะทา
เออเอาไว้ นี่ผัวพี่ปังเขาเออ
หนูไม่อยากเชื่อว่าพี่เปลี่ยนรสนิยมไม่ได้มากขนาดนี้สวัสดีทุกคนนะคะ
ครับเออ นี่ทาก็ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษเพราะช่วงนี้ก็งานเยอะด้วยนะฮะแล้วดูแลตัวเองยังไงเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
ช่วงนี้เหรอคะเอ่อก็ออกกำลังกายบ้างถ้ามีเวลา
จ้ะ นอนหลับพักผ่อน
คือเสียงเหมือนกับพูดจะพูดว่าช่วงนี้ให้ชีวิตผ่านไปวันๆนี้ก็จะดีมาก
เออจริงขอบคุณ
ขอบคุณมากเพราะงานหนักมากค่ะ
ถ้าสุขภาพไม่ดีจริงๆต้องไปหาหมอบ่อยๆ
เออ เออ
เอ่อส่วนตัวทาเองเนี่ยทาก็ไปหาหมอบ่อย
เหรอ
อ๋อนี่เราพูดถึงตัวเอง
เมื่อเมื่อวาน
ทาทาเยอะ
โอเคโอเคโอเค
เออ
ทา
เมื่อวานทาเพิ่งไปหาหมอมาคนเยอะมากเลย
อ๋อเอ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 อ
หมออะไรคะ
หมออะไร
หมอชิดหมอชิด
อันนี้เป็นเป็นอะไรป่วยเป็นอะไรไปหาหมอชิด
โอ้ยค่ะ
ป่วยเป็นอะไร
ชอบผมชอบมากเลยครับที่
ไม่มีตัว
พ่อชอบอะไรคะ
ผมชอบที่ที่ที่คุณ
หมอชอบอะไร
ชอบทา
ชิดไปครับ
หมอชิด
หม้อหม้อชิดใช่ไหมครับ
หมอหมอ
อ๋อ
ไม่มีวรรณยุกต์ใดๆทั้งสิ้นอ่านะฮะหมอชิดนะครับ นี่นี่เมาเรื่องคู่นี้หน่อยเขาเป็นเพื่อนกันนะคุณ
ครับ
คู่นี้เขาเล่นหนงเล่นหนังมาด้วยกันนะฮะซุปตาทั้ง
ครับ
ตอนแรกเป็นแฟนคลับก่อนไปดูคอนเสิร์ตแรกของเขา
คู่ เออ ครับ
แล้วไฟดับ
เอ้า
น้ำตาจะไหลจะฉีกร่างตัวเองไปเอออาจารย์อาจารย์อาจารย์อย่างเงี้ยรักมากพอเดี๋ยวสักพักพอได้เติบโตไปเล่นภาพยนตร์กับเขา
เออตอนนั้นดังมากเรื่องคืนบาปที่พรหมพิราม
นี่
เฮ้ย เป็นฉากที่อ้น
อยู่ในป่าข้าวโพดเหรอ โดนลากในป่าข้าวโพด
ถ้าฉันแบบ
โอ้โดนโดนลาก
ถ้าฉันโดนลากนางนี่ก็ต้องโดน
รู้ไงตัวเองกำลัง
วันนี้ไปช่วยนี่ไปช่วยนี่ไปช่วยไม่ใช่เรื่องโอเนกาทีฟ
ใช่อ่ะ
อ่า
นักออกแบบไม่ได้
รุ่นรุ่นรุ่นเดียวกัน
จำจำได้เลยว่าวันที่ไปแคสแล้วเจอ
ไหนเล่าสิเล่าสิ
ต้องจำได้
คุณสีวันแรก
เออเออ
คุณสี
คุณสีเจอคุณสีวันแรกปั๊บ
เป็นไงบ้าง
อีนี่บ้ามาก
คนนี้เหรอ
เดี๋ยวเขามาเป็นเรื่องเป็นราวแบบ
ทำไมอ่ะเขายังไงอ่ะ
เธอฉันชอบเธอมากเนี่ยคือ
ชอบจริงๆก็ชอบ
ไม่แล้วเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเหมือนแล้วเราก็แบบเฮ้ยนี่ข้างว่ะเฮ้ยมา
เออ นางมา
จริงๆข้าง
นาง
จริง
แล้วแบบมาจับจับเนื้อจับตัวคือเรายังเราไม่คนถือตัวไงแต่ที่เหมือนแบบเหมือน
มาแรงนางมาแรง เออเออ
ชอบจริงๆชอบชอบฉัน
จะจะกินเข้าไปอยู่แล้วอ่ะ
เออ
ชอบ
ฉันชอบมา
ชอบชอบใช่ใช่ชอบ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 
ก
ชอบแล้วไม่เคยชอบใครเท่าเขาอีกเลยอีกแล้วหลัง
ทาทาเออ
แล้วก็
จากนั้น
ก็ก็ยังชอบทาทาอยู่เหมือนเดิม
ตอนแรกก็มาแบบขำสักพักร้องไห้
ร้องไห้เพราะว่าเจอ
ร้อง
ได้เจอได้เจอสักพักมีพี่ทีมงานเดินมาบอกบอกเนี่ยไอเนี่ยแหละที่จะเล่นหนังกับแก
คนที่เราชอบใช่ไหม แต่ทาบอกว่าเออ
ฉันก็ว่าไปอย่างนั้นฉันก็แบบ
จับตัวไม่ทันแล้วด้วยเพราะว่าเซ็นสัญญาไปแล้วต้องเล่นอืม
เออแล้วเขานิสัยดีนะ
เป็นเหมือนวัน
เออ
เขาเป็นซุปตานะเขายื่นมือมาบอกว่ายินดีด้วยนะคะโอ้เกือบตายโอ้ใจจะหยุดเต้นเกือบไม่ได้แสดงเรื่องนี้แล้วอะ
โอ้โห นี่เขาชอบมากนี่เขาชอบจริงๆแล้วคอนเสิร์ตนะถ้าไม่ชอบจริงเขาไม่ไปดูนะนี่นับได้เลย
เพราะเขาเป็นซุปเปอร์สตาร์นะเธอ
เขาดูหมดเขาดูทุกคอนเสิร์ตจริงๆ
คอนเสิร์ตอีกที่เขาไปดูล่าสุดเขาก็ไปดูคอนเสิร์ตทาทา
ไปดู
แล้วร้องได้ทุก step จะบอกเฮ้ยถ้าเธอลงมาเดี๋ยวฉันร้องเอง ร้องได้ทุกเพลงเลยอะ
เอางี้นางพร้อมใส่วิกขึ้นเวที
เออ
ได้
นี่นี่
เออ
นี่เออโอ้โหนี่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 เพลงนี้นี่เออโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่เต้นได้อย่างเดียวร้องไม่ได้แต่เขามาเก็บลิขสิทธิ์งั้นขอเชิญทั้งสี่ท่านดีกว่านะครับมามา
เออ เออ เพื่อนเลย อะไรอะไรอะไร มิวสิกมา โอ้ อ๋ออ๋อ